เอาละครับ สวัสดีครับผมครับ DOOMMOCH Channel นะครับ สวัสดีนักเรียน UAA ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัส Overhaul ที่ผมได้ฟาร์มไปประมาณที่83นะฮะ แจกตอบแทนคนดูนะครับ ก็ใครอยากได้รหัสก็ทำตามที่ผมบอกต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ข้อที่ 1 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือกดที่ลิงก์ใต้ description นี้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ทักส่วนตัวผมมา แล้วก็แคปรูปที่ผมบอกไปเมื่อข้อหนึ่งก็คือกดไลค์ แล้วก็กด sub แล้วก็คอมเมนต์นะ แล้วก็เอามาให้ผมดูว่าทำตามทุกอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ถ้าทำตามทุกอย่างที่ผมบอก แล้วก็เป็นคนแรกที่ทักมานะ เอารหัสนี้ไปเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ